ห่อหมกปลานิลแซ่บๆหอมๆมาแล้วค่ะ แต่วันนี้เราจะมีเพิ่มมะระขี้นกไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกสด อันนี้เป็นเครื่องของเขาค่ะ มี พริกแห้ง ตะไคร้หอมแดง เราจะตำสามอย่างนี้รวมกันนะคะ ให้เขาละเอียด พริกเราจะใส่น้อย เพราะว่าเราจะมีลูกโดดใส่ลงไป สำหรับใครที่ชอบเผ็ดก็กินลูกโดด หลังจากที่ตำพอละเอียดแล้วเนี่ย เราจะใส่ข้าวเบือลงไป เพื่อความเข้มข้นของห่อหมกปลานิลค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นการปรุงแล้วนะคะ อันนี้เป็น เราจะเอาปลาที่เราล้างสะอาดแล้วลงไป แล้วก็อยากได้ชิ้นขนาดไหนตามใจเราเลยค่ะ แล้วก็จะเอา มะระลงไป ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอม แล้วก็เอาเครื่องลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมของเรามีอันนี้เป็น ผงนัวค่ะ จากนั้นใส่น้ำปลา เนี่ยค่ะน้ำปลาประมาณนี้ และเดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้านะคะ ปลาร้าก็ประมาณนี้ สัดส่วนเท่านี้ คือพอออกมาเนี่ยอร่อยเลย รสชาติดีเลย แล้วก็หอมเลย เราก็จะเค้าเขาเพื่อที่จะให้เขาเข้ากับเนื้อปลาเยอะๆเนี่ยเค้าอย่างนี้ แต่ว่าเราจะใช้ใครอยากจะใช้แบบ ไอ้ครกตำให้เขา แบบเข้าน้ำเข้าเนื้อก็ได้นะคะ ก็คนเราเอาเมื่อกี้เราเอาใบแมงลักใส่เข้าไปอีกนะคะ เราจะชอบไอ้ ห่อหมกที่ใส่ผักเยอะๆค่ะ มันอร่อยดี อันนี้เราเอา ไอ้นี่ ตำหน่อย เอาสากตำหน่อย เพราะว่าอยากจะให้เขาแบบเข้าน้ำเข้าเนื้อแบบดีๆเลยอะ หลังจากที่คนจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าเออมันดีแล้วอะไรเงี้ยผักยุบลงไปแล้ว แล้วก็มาห่อเลยค่ะ งานห่อใบตองนี่นะคะ ถ้าเราทำครั้งสองครั้งเนี่ย เราจะ คล่องมือขึ้น ถึงเราจะไม่ใช่มืออาชีพ แต่ว่า ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ย มันโอเคมากเลย พอพับหัวพับท้ายเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอา ใบตองยาวอีกเส้นหนึ่งนะคะ มาห่อเขาอีกรอบหนึ่งเพื่อการกัดเข็มกัดที่ง่าย ถ้างานใบตองนี่ใช้ไอ้ไม้จิ้มฟันกัดเนี่ย มันง่ายและสะดวกนะคะ มันจะง่ายสำหรับมือใหม่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ กัดไปแบบนี้ อันนี้ก็ได้ห่อหนึ่งนะคะ ใช้กรรไกรตัดแต่งนิดนึง ไม่ตัดแต่งก็ได้นะคะ เราห่อกินเองยังไงก็ได้ แต่ว่า เราชอบความสวยนิดนึง เนี่ยค่ะ ห่อแล้วก็เอามาคาด กัดเข็มกัด เวลากัดเข็มกัดเนี่ย คือชึกเดียวเข้าไปเลยนะคะ จะใบตองจะได้ไม่แตก ใบตองของเรารอบเนี้ย เราแค่ผึ่งแดดแป๊บเดียวนะคะ ถ้าคนที่มือใหม่นะ ให้เอาไปอังกับไฟ ใบตองจะนิ่มแล้วมันจะทำให้ห่อง่าย ของเราเนี่ยจะต้องพยายามพยุงเขาหน่อย เพราะว่าใบตองไม่ได้ตากแดดนาน สำหรับคนที่เขาแบบทำบ่อยๆเนี่ย ถึงจะผึ่งแดดแป๊บเดียว ก็โอเคแล้วห่อง่ายแล้วค่ะ เราก็จะห่อแบบนี้ไปจนกระทั่งหมด ปลานิลที่เราใช้เป็นตัวหนึ่งนะคะปลานิลตัวหนึ่ง ก็ประมาณเกือบโลค่ะ ที่เราปรุงค่ะเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นับดูสิคะว่าได้กี่ห่อ อันนี้สี่เลยนะ หกห่อ หกห่อ ก็ใส่ไปแบบนี้ค่ะ เราได้ตั้งลังถึงไว้แล้วนะคะ ปิดฝาให้แน่น เราจะไปนึ่งประมาณสัก 20 นาทีอะค่ะ เวลาเรานึ่งเนี่ยกลิ่นหอมออกมาเราไปเปิดดูได้เลยว่าเออสุกหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ ว่าห่อหมกปลานิลของเราหน้าตาน่ากินหรือเปล่า ไอ้ผักเยอะๆ ที่เราชอบอะสุดยอดมากเลยค่ะเขาหอมมาก แล้วก็จะมีน้ำออกมาหน่อยๆ แล้วมะระขมน้อยมากค่ะ อยากให้ลองกินดูสำหรับคนชอบขมก็คืออร่อยเลยล่ะค่ะ